ครับที่นี่ที่ไหนครับผม
จินตนาการที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน
โว้ว
ภายใน Space Inspirium แบ่งเป็นสองชั้น ยี่สิบสาม โซน ซึ่งชั้นบนจะเป็นโซนของการเรียนรู้เรื่องอวกาศและเทคโนโลยีอวกาศ ส่วนชั้นล่างเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ หรือที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศและภูมิสารสนเทศแบบครบวงจร
ไหนอะป้อน
รวมถึงให้ประชาชนได้เข้าใจและสามารถนำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศมาปรับจริง
อุ้ยไปเร็วเข้า
เพื่อให้ทุกคน
ไป
พบกับประสบการณ์จากอวกาศ
นิวตัน นิวตัน โดดโดดโดดเลยนะ นิวไหนจัน ไปแล้วเหรอ <laughs> หลอกพ่อเลย เฮ้ยไหน นี่เหรอรูปรูปภาพไหมเขาวาดรูปไหม ใช่ไหม ไม่ใช่รถไฟอุ้ยมันเป็นรูปภาพ เออพระที่ไหนพระที่ไหนใช่เปล่าวัดปากน้ำเปล่า พระวัดปากน้ำเปล่า
ไม่เจอแหละ
ไม่ใช่นะ ดวงจันทร์เปล่าเนี่ย นิ้วนี้ดวงจันทร์เปล่า ใช่ป่ะ
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์ ติด อุ้ยไปได
ไปนิ้วเข้าไป้ผลักเข้าไป
เข้าไปสิ <laughs> นิ้วอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะขออีกทีนึง
นี่โด ตรวจ
มีเปล่า นี่อะไรเนี่ย แรงดึงดูด ไหนลองดึงดิลองดึงดิได้ไหมอันไหนหนักกว่ากัน นี่สบายใช่ไหมอะไรกันน่ะ อุ้ยหนักใช่ไหม แรงดึงดูดมันดูดนะ ไหนดวงจันทร์
อันนี้ก็เหรอ
นิ้วจรวด นี่จรวด ไหน ดาวเทียมมา เอากดเร็ว ไปจรวดเร็วไปแล้ว นิวเดียวกดอีเจ็คนะเร็ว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 กดเร็วเออนิว
ไปยัง
นั่นไงเขาปล่อยแล้วน่ะปล่อยเชื้อเพลิงออกแล้ว ส่วนต่อไป รอก่อนรอ step สี่ก่อนนี่ แปดเจ็ดหก
ดองดอง
เตรียมตัวกดนะ เฮ้ยปุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวมันพ่นใส่ตัวนะ <laughs> เฮ้ย ตุ้มเลย บายนิวบาย
ฮะ
ป้อนจะนั่งเครื่องนี้ปะล่ะของไทย ดาวเทียมนะ เนี่ยดาวเทียมจำลอง ป้อนเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะขนาดอะ ดูดิ นิ้วเดี๋ยวโลกแตกนะ ต่อยเข้าไปได้ไงเดี๋ยวโลกแตกนะทำไงเดี๋ยวโลกพังนะ
โลกพัง
<laughs> นิ้วทำโลกแตกเลยนะ
แต่
ไปเร็ว อ้าวมันนอนแล้วอ่ะ
นี่นอน
นี่เขาเดินเนี่ยเดี๋ยวพี่ป้อนมาเดินนะ เดินโอกาส เฮ้ยนักบินโอกาส เราจะไปโอกาสกันแล้วนะเออไป มาทำงานมาทำงานเร็ว ทำงานโอกาสเร็ว
ตูตูตู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยานโอกาสร่วงนะทำดีๆ
โอ้ยล่วงแล้ว
เฮ้ยล่วงแล้วเหรอล่วงแล้วก็ตาย เออนี่พี่ป้อนเนี่ยเร็วนี่ส่งก็สวยแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยไปไหนอะเนี่ย ไปแล้วจรวดไปแล้ว สองหนึ่ง กำลังจะออกแล้วนิวไปดูดินู่นจรวดกำลังจะออกแล้ว
อ๋อปล่อยดาวเทียม แล้ว
มาแล้ว
นี่มายืนรอตรงนี้
นี่มานี่แล้ว มาแล้ว เย้ คือดูหนังเหรอ ไปแล้ว โอ้ย เออนิวหนุกไหม นิวเมื่อกี้เราไปดวงจันทร์มาปะ <laughs> เราไปดวงจันทร์มาปะ
เราให้หนัง
บาย
เดี๋ยวไม่แค่เดินเฉยๆเดินแค่นี้ค่ะ
เดินดิเดิน นิ้วกระโดดเร็ว เออ กระโดดเร็วกระโดดกระโดดเออนั่นแหละกระโดดไป <laughs> เนี่ยอยู่โอกาสทำเดินอย่างเงี้ยแล้ว เออโดดดิโดดโดดเออเออ โดดสูงๆก็ได้ลูกเอาขาแตะพื้นดิ เออเออ นี่นิวเป็นแล้วนิวเป็นแล้ว <laughs> ดึงดึงดึง ดึง ดึง
อยู่บ้านชอบกระโดดแล้วทำไมทีนี้ไม่กระโดดล่ะ
ดึง นิปปอนเหรอ
อีปอน
อันนี้มีอะไรบ้างป้อนมีของกินอะไรบ้าง อ่านออกเปล่า เนี่ย jelly drink มีไก่ด้วยว่ะ เฮ้ย ของกินของกิน มีกะเพราปะเนี่ย
กินข้าวที่ทะเลอ่ะ
มันมีกะเพราวะดูดิ <laughs> ของญี่ปุ่นอ่ะไม่มีกะเพรา
พยูนกระทิง พยูนนะ
เฮ้ย
เอากระทิงนะ
หมูเด้งวะหมูเด้งวะ
เอากระทิงใช่ไหม
หมูเด้ง
เดี๋ยวพี่ป้อนเล่นรอบต่อไปให้มันเล่นก่อน
<laughs> หมูเด้งเปล่า
เอาช้างเหรอ
อ่าช้าง ไหนช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหน
นี่ห้ามกดตัวอื่นกดช้าง
เออช้างนิวอยู่ไหน
นี่นี่
<laughs> ช้างนิวอยู่ไหนเร็ว สิบเจ็ดคะแนนโอ้นิวได้นะตามพี่ป้อนดูดิจะได้กี่ตัวป้อนเอาตัวไหน
พี่ป้อน
หมูเด้งว่าหมูเด้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามสี่แล้ว มาย้ำนิ้วว่าสิบหกแล้วสิบเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้การเปล่า เฮ้ยอุ้ย ยี่สิบแน่แน่สุดยอด นิ้วมีป้อนได้ยี่สิบนะ บุ้ม
รถไฟปะเนี่ย
เฮ้ยรถไฟ
สถานีรถไฟปะเนี่ย
ไปแล้วรถไฟ ไปแล้วรถไฟ นู่นไปกดนู่นน่ะรถไฟหรือเปล่า รถไฟหาหำหดป้อนจะหอมหดมั้ยเนี่ย <laughs> อ่ะป้อนวางกับหัว เฮ้ยมาแล้วไปไหนอะนู่นนู่นนู่นตรงนู้นรถ รถบินแล้วอ๋อหารถขับแล้วมาแล้ว โอ้ขับรถมาแล้ว ไหนนิวรูปแบบไหน หุยนิวแบบนี้เหรอ เฮ้ยนิวมาแล้ว นิวมาอีกแล้ว นิวมารัวๆเลยนิวมาอีกแล้ว นู่นบอลนิวลอยเต็มเลยนั่นน่ะ เพียบเลย เออ